ทักทายทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมธีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงจักรพรรดิจีนครับหรือฮ่องเต้และก็อ๋องครับ มันแตกต่างกันยังไงมีที่มาที่ไปยังไงจักรพรรดิจีนหวงตี้ฮกเกี้ยนอ้วงตีล้วนแต่เป็นประมุขของจักรวรรดิจีนนะครับเริ่มต้นพระจักรพรรดิองค์แรกเลยนะครับพระองค์แรกก็คือพระเจ้าจินซีครับจักรพรรดิจินซีเริ่มต้นเดินพีก่อนสมัยราชวงศ์ฉินนะครับประเทศจีนมีแว่นแคว้นต่างๆมากมายเลยนะครับแต่ละแคว้นก็มีเจ้าผู้ครองนครหรือผู้ปกครองซึ่งเขาจะเรียกกันว่าอ๋องอ๋องในที่นี้ก็แปลว่าพระราชาต่อมาอ๋องของแคว้นฉินนะครับได้รวบรวมแว่นแคว้นต่างๆจนเป็นหนึ่งเดียวนะครับแล้วก็ได้สถาปนาแผ่นดินจีนเป็นจักรวรรดิจีนครับเปลี่ยนพระนามนำหน้าว่ามีคำว่าจักรพรรดิใช้ชื่อว่าจักรพรรดิฉินสื่อตั้งแต่นั้นมาครับ ก็เรียกว่าสมัยราชวงศ์ฉินฮ่องเต้ก็ได้รับการเคารพ ว่าเป็นโอรสแห่งสวรรค์ เปรียบเสมือนดังผู้ที่มีอำนาจมาจากสวรรค์ให้ปกครองประชาชนโดยมีนโยบายและหลักการก็คือสูงสุดก็คือโอรสของสวรรค์ก็คือฮ่องเต้นะครับล่างสุดก็คือประชาชนก็คือประชาราษฎรทั้งหลาย การสืบทอดตำแหน่งของฮ่องเต้ก็เลยจะอยู่ในรูปแบบของบิดาไปยังบุตรหวงตี้ครับคำว่าหวงตี้นี่แปลว่าผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ซึ่งนำมาจากพระนามของพระจักรพรรดิองค์แรกก็คือพระจักรพรรดิฉินสื่อ ต่อมานะครับจักรพรรดิตำแหน่งจักรพรรดิก็ดำรงคงอยู่มานานนับพันปีครับเป็นการส่งต่อของแต่ละราชวงศ์ครับ ตั้งแต่ราชวงศ์ฉิน มาราชวงศ์ฮั่น มาราชวงศ์จิ้น ราชวงศ์สุย แล้วก็ราชวงศ์ถัง ราชวงศ์ซ่ง แล้วก็มาราชวงศ์หยวน แล้วก็ราชวงศ์หมิง และท้ายสุดนะครับก่อนที่จะสิ้นสุดจักรพรรดิของจีนก็คือราชวงศ์สุดท้ายก็คือราชวงศ์ชิงระบบจักรพรรดิสิ้นสุดลงในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ในปีคริสตศักราช 1912 ครับจักรพรรดิฮ่งเซียนหรือจักรพรรดิหยวนซื่อไข่นะครับก็คือจักรพรรดิองค์สุดท้ายนะครับหรือฮ่องเต้องค์สุดท้ายครับว่ากันว่าไม่เป็นที่ยอมรับของประชาราษฎรนะครับเนื่องจากความล้มเหลวในการปกครอง ในการบริหารบ้านเมืองและยังถูกต่างชาติลุกรานครับนั่นก็เลยเป็นเหตุให้เกิดการปฏิรูปการปกครองก็เปลี่ยนจากระบบสมบูรณ์อาญาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐนะครับนี่นะครับก็สิ้นสุดการมีฮ่องเต้หลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าอ๋องนะครับซึ่งแตกต่างจากฮ่องเต้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าฮ่องเต้กับอ๋องต่างกันอย่างไรคำว่าฮ่องเต้ก็คือมาจากคำว่าอ๋องบวกกับคำว่าบริสุทธิ์ครับ ก็เลยแปลว่าฮ่องเต้นะครับนี่ก็คือที่มาของคำว่าฮ่องเต้ซึ่งเป็นความเชื่อของสามอักษรภาษาจีนที่ปราสาทฟ้าดินครับคำว่าฮ่องเต้ก็คือจักรพรรดินะครับอย่างที่บอกไปตอนต้นอ๋องก็คือกษัตริย์ครับหรือราชาหวงตี้นะครับจินซีฮ่องเต้ก็เป็นคนใช้คนแรกนะครับเพื่อให้อยู่ในระดับที่สูงกว่าอ๋องทั่วไปครับส่วนอ๋องนี่ครับมีหลายระดับนะครับมีแยกค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราลองมาไล่ดูว่าลำดับศักดิ์ของอ๋อง ต่างๆตั้งแต่ชั้นสูงสุดไปจนถึงระดับที่เริ่มต้นนะครับมีกี่ลำดับกันเท่าที่แยกไว้นะครับก็มี4ระดับครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ระดับสูงสุดก่อนอ้างอิงในราชวงศ์ชิงนะครับอ๋องในราชวงศ์ชิงลำดับที่สูงสุดก็คืออ๋องมาลาเหล็กครับ เป็นหัวหน้ากองธงซึ่งกองธงก็คือควบคุมทหารนะครับมีทหารในมือในระดับที่2นะครับก็เป็นอ๋องมาลาเหล็กเช่นกันครับแต่ว่าไม่ใช่หัวหน้ากองธงก็จะเป็นสายฝีมือนะครับก็คืออ๋องที่มีความสามารถต่อมาครับอ๋องในระดับที่3ครับอ๋องมาลาเหล็กจากพระมหากรุณาธิคุณครับก็คือได้ถูกแต่งตั้งนะครับเกิดจากความโปรดปรานของฮ่องเต้ความไว้วางใจของฮ่องเต้ซึ่งอ๋องแบบนี้ไม่สามารถสืบทอดทางสายเลือดตำแหน่งกันได้นะครับและระดับที่4ครับระดับสุดท้ายก็คืออ๋องธรรมดานะครับอ๋องเหอซื่อหวถ้าผมออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับอ๋องระดับ4อ๋องธรรมดาก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระโอรสนะครับเป็นพระญาติที่ใกล้ชิดกับฮ่องเต้ครับ ได้รับการแต่งตั้งเพื่อให้เป็นเกียรติต่อราชวงศ์ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีอำนาจของประเภทนี้ก็คือที่เราเห็นกันในตามภาพยนตร์หรือละครซีรีส์ต่างๆนะครับก็คือจะเป็นอ๋องระดับที่4อ๋องธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละครับไหนๆก็พูดถึงอ๋องแล้วครับเรามาคุยเรื่ององค์หญิงต่อเลยครับเราดูละครดูซีรีส์ดูภาพยนตร์ก็มีองค์หญิงก็มาคุยเรื่ององค์หญิงต่อเลยครับอ้างอิงกลับไปที่ราชวงศ์ชิงครับในสมัยราชวงศ์ชิงก็แบ่งลำดับชั้นของเจ้าหญิง3ระดับลำดับที่1ก็คือกูหลุนกงจู่ก็เป็นระดับสูงสุดนะครับโดยระดับนี้จะมอบให้แก่พระธิดาที่ประสูติจากฮ่องเต้และฮองเฮาเท่านั้นนะครับและพระธิดาหรือองค์หญิงระดับหนึ่งนี้นะครับสูงสุดนี่ครับก็จะแต่งงานกับขุนนางมองโกในระดับที่สูงนะครับเพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ทางการเมืองลำดับต่อมาครับลำดับที่2ขององค์หญิงภาษาจีนชื่อว่าหัวเซอร์กงจู่เป็นสถานะที่รองมาจากลำดับที่1นะครับเนื่องด้วยองค์หญิงนี้นะครับระดับนี้จะเป็นพระธิดาที่ประสูติมาจากพระสนมครับ ตัวพระสนมก็จะมีศักดิ์ที่ด้อยกว่าฮองเฮาทำให้ได้เป็นลำดับที่2ครับและองค์หญิงในลำดับที่2นี้ก็จะแต่งงานกับขุนนางระดับกลางจนถึงระดับสูงต่อมาครับองค์หญิงในลำดับที่3เรียกกันว่าตัวกัวจงจู่ครับตัวองค์หญิงก็คือพระธิดาที่ไม่ได้เกิดจากฮ่องเต้กับสนมหรือพระมเหสีพระธิดาที่เป็นลูกสาวของคนในราชวงศ์นะครับไหนๆก็คุยเรื่องธิดาเรื่ององค์หญิงแล้วนะครับเรามาดูต่อในเรื่องของฮองเฮาเลยนะครับการที่จะได้เป็นฮองเฮาก็แน่นอนครับก็คือฮ่องเต้จะต้องเป็นคนแต่งตั้งแล้วก็แต่งงานด้วยนะครับก็จะมีการเข้าไปสู่ขอที่บ้านฝ่ายหญิง ของฮองเฮาเนี่ยแหละครับที่จะแต่งตั้ง แต่ฮ่องเต้จะให้ขุนนางเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดไม่ว่าการไปจัดหาการไปคุยกับทางบ้านว่าที่ฮองเฮานะครับจากนั้นขุนนางก็จะนำสินสอดจากฮ่องเต้มอบให้กับบิดาของว่าที่ฮองเฮาและต่อมาฮ่องเต้ก็จะมอบทองของมั่นให้แก่ว่าที่ฮองเฮา รวมถึงให้ทาง ส่วนของวังประกาศให้ทางประชาชนรับรู้ว่าจะมีการแต่งตั้งฮองเฮาคนใหม่ ซึ่งการประกาศพระราชโองการแต่งตั้งฮองเฮานี้ก็จะต้องได้รับความเห็นชอบจากไทเฮาด้วยครับ หลังจากจบพิธีการตรงนี้ก็จะเป็นการรับเข้าวังเพื่อเป็นฮองเฮาอย่างสมบูรณ์ ฮองเฮานี้ก็สามารถแต่งตั้งได้เพียงพระองค์เดียวนะครับ ไม่สามารถมีได้หลายพระองค์เพื่อให้กำเนิดฮ่องเต้คนถัดไปครับ ส่วนพระมเหสีก็แล้วแต่ราชวงศ์ไหนครับ อาจจะมีได้1คนหรือบางราชวงศ์อาจจะให้เกินกว่านั้น ส่วนพระสนมนี่สามารถมีได้ไม่จำกัดนะครับ ในราชวงศ์ของประเทศจีน ถ้าผิดพลาดประการใดยังไงช่วยคอมเมนต์แก้ไขให้ถูกต้องให้ทราบด้วยนะครับ และถ้าอยากจะฟังเรื่องอื่นอีก อย่างเช่นชูสีไทเฮาคอมเมนต์มานะครับ จะได้ทำต่อขอบคุณมากครับผม ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าจะนำอะไร มาเล่าให้ฟังกันอีก ขอบคุณมาก สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.